โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่องแต่งประโยคจากภาพ ในระดับชั้นอนุบาลสาม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตาแจ่มจ่ายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในสัปดาห์นี้สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆ อย่าเพิ่งเบื่อ teacher นะ teacher ขอลับสมองก่อนเลยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าให้นักเรียนเขียนคำจากสระอะค่ะเด็กๆ teacher ให้เด็กๆเขียนทั้งหมดสามข้อนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยให้เด็กๆเขียนลงในสมุดเล่มสีเขียว เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนวันที่ เดือน และก็ปีพศค่ะเด็กๆ teacher รอตรวจอยู่นะ เด็กๆ หยิบหนังสือดรุณขึ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่สามสิบค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน teacher ขอเช็คชื่อก่อน เอ๊ะ มากันครบทุกคน ครบทุกห้องแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ บทบท ทออีทีไม่เอกที่ เลขสามสิบไทย บทที่สามสิบ กาน้ำแก่ มีกาน้ำแก่ตัวหนึ่ง มาคะเนในใจเสียว่า เออ ตัวเราหรือก็แก่คล่ำคล้า ขาเพลีย หูตามัว แลดูไม่ได้ไกล จะดำน้ำ หาปลา ก็ไม่ใคร่ไหว จำจะหาวิธีใหม่ ให้ปลามาหาเราดีกว่า กาน้ำ เมื่อพิเคราะห์ดูชะนี้ ก็โผล่ไปที่บ่อใหญ่ใกล้ๆภูเขา ใช้เล่กะเท ว่ากะปูว่า แห่เกลอ ใจเรานี้ฝ่อแฝ่ เพราะปราณีแก่หมู่เหล่าปูปลาที่อยู่ในบ่อนี้ เหลือใจละ เพราะเรารู้ว่าในเวลาไม่สู้ช้า เจ้าบ่อจะไขประตูน้ำ เต่าปลาที่ไหนจะมีเหลือละเกอขา ปูโง่เขลาถือว่าแน่ ก็ผละไปเล่าแก่เต่าปลา ในบ่อให้รู้ทั่ว ปลาเหล่านี้สิ ซ้ำเซ่อใหญ่ ก็โผล่หน้ามาไสว พร่ำพิไรแก่กาน้ำว่า ใต้เท้าเจ้าขา ใต้เท้าได้ปราณีเถอะ ข้าเจ้ากำพร้า หาที่อยู่มิได้ ขอใต้เท้า อย่าเพ้อสละข้าเจ้า เสียนะเจ้าคะ กาน้ำดีใจ ก็ล่อปลาต่อไป ว่า เอาเถอะ ข้าจะเฉลี่ยไมตรีต่อเจ้าไว้ จะพาเจ้าไปอยู่บ่อน้ำใสๆ บ่อนี้ไม่สู้ใกล้ ไม่สู้ไกล ใครจะไปดู ก็ไม่ปะ เจ้าจะอยู่ช้าต่อไป กี่ปี กี่ปี ก็ได้ เพราะไม่มีใครรู้ หมู่ปลาดีใจ ก็กระทำไมตรีต่อ ขอแต่ว่า ข้าขอไปหน้าเถอะ ข้าขอไปหน้าเถอะ กาน้ำเจ้าเล่ห์ก็คว้าเอาปลา ทีละตัว ทีละตัว พาไปใส่ไว้ในบ่อ ที่ไม่ใหญ่โตกว่าปลาในบ่อเก่า จะไม่มีเหลือ ต่อไปเมื่อกาน้ำจะเอาตัวปลาทำเหยื่อเมื่อใด ก็มาคร่าเอาได้ไวๆ พาไปขม้ำเสียเสมอร่ำไป นี่แหละพ่อหนูแม่หนูขา อย่าได้ไว้ใจ เชื่อวาจาเจ้าเล่ห์จะพาให้เสียตัว Teacher ขอเฉลยลับสมองก่อนเลยนะคะ Number one ข้อที่หนึ่ง Teacher ให้เด็กๆทำอะไรนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เขียนคำด้วยสระอะค่ะเด็กๆ Number one ข้อที่หนึ่ง Teacher ยกตัวอย่างนะคะ กะทะค่ะ Number two ข้อที่สอง มะลิค่ะ Number three ข้อที่สาม ตะกร้าค่ะ เด็กๆเขียนคำอะไรก็ได้นะคะ ให้เกิดความหมายนะคะ Teacher ให้ถูกทุกคนถูกทุกข้อเลยค่ะเด็กๆ Teacher มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าให้นักเรียนแต่งประโยคจากภาพ Number one ข้อที่หนึ่ง Teacher ให้รูปภาพอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ รูปภาพโรงเรียน Teacher จะยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนไปโรงเรียน Teacher มีทั้งหมด ห้า รูปนะคะ ให้เด็กๆแต่งประโยค ลงในสมุดเล่มสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ เขียนวันที่เดือน และก็ปีพศค่ะเด็กๆ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ตามรูปภาพตามข้อที่ teacher กำหนดเลยนะคะ teacher รอตรวจอยู่ทุกคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้ teacher ฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Number two ข้อที่สอง กล้วยค่ะ Number three ข้อที่สาม ภูเขาค่ะ Number four ข้อที่สี่ รถยนต์ค่ะ Number five ข้อที่ห้า หนังสือค่ะ